อ่ะบีบครีมใส่มือ นิดนึง
โอเคงั้นก็ได้เลยนะคะ ขี่ไม่ได้
อ่ะพ่อบีบให้พ่อบีบให้เอามือมา อ่ะถู
ถูทาอะไรอ่ะ
ถูท่าแขนท่าขา
ถูทาแขนทาขาเหรอ
ใช่ค่ะ
ทาหัวขาด้วยทา
ค่ะ
เท้าด้วย เจ๊ ก็ทาหน้าด้วย
ค่ะ
ดูสิ
อืม
แล้วก็ทาเสื้อด้วยจะได้หอมๆ
อ่ะ แล้วก็ถือไว้อย่างนี้แล้วก็บอกว่า
หนูใช้ทั้งวันเลยสดชื่นมากเลยอ่ะ
ทาทุกวันหลังอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
หนูพูดทาทุกวันหลังอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
พูดตามพ่อทาทุกวัน
หาทุกวัน
หลังอาบน้ำนะคะ
ล้างอาบน้ำนะคะ
ไม่ต้องกระโดดดิหนูถือแล้วก็พูดแบบที่พ่อพูดเมื่อกี้ทาทุกวันหลังอาบน้ำนะคะ
ทาทุกวันหลังอาบน้ำนะคะ Yes.